สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูนุชวรากับการเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอุกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ก่อนนะคะ ก็คือข้อหนึ่งนักเรียนอ่านคำที่ผสมสระอุได้ถูกต้อง สอง นักเรียนเขียนคำที่ผสมสระอุได้ค่ะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น เราจะเขียนไว้ใต้พยัญชนะต้นนะคะ มีสระหนึ่งรูปก็คือ อุ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตินเหยียดนะคะ ในการเขียนสระอุนะคะ อันดับที่หนึ่งเราจะเขียนหัวก่อนนะคะ ลากหัวกลม แล้วก็ดึงลงมานะคะ ในการเขียนสระอุ เราจะใช้เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้น เรามาฝึกอ่านสะกดคำสระอุกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ พยัญชนะก็คือตัวจอ จอบวกสระอุ อ่านว่าจออุจุ จออุจุ คำที่สองดุนะคะ พยัญชนะก็คือตัวดอ ผสมสระอุ อ่านว่าดออุดุ ดออุดุ ที่สามบุ บุก็คือตัวบอ บวกสระอุ เราอ่านว่าบออุบุ บออุบุ ที่สี่อ่านว่ากุ กุ พยัญชนะกบวกสระอุ อ่านว่ากออุกุ กออุกุ คำที่ห้าคำว่าปุนะคะ พยัญชนะก็คือตัวปอ ปอบวกสระอุนะคะ ปออุปุ ปออุปุ คำที่หกคำว่าผุนะคะ พยัญชนะก็คือผอผึ้งบวกสระอุ อ่านว่าผออุผุ ผออุผุ คำที่เจ็ดคำว่าสุนะคะ พยัญชนะต้นก็คือสอเสือบวกสระอุ อ่านว่าสออุสุ สออุสุ คำที่แปดคำว่าชุนะคะ พยัญชนะต้นก็คือชอช้าง บวกสระอุ ชออุ ชุ ชออุ ชุ คำที่เก้า คำว่านุนะคะ นุพยัญชนะต้นก็คือตัวนอ นอบวกสระอุ นออุ นุ นออุ นุ คำที่สิบ อ่านว่าลุนะคะ พยัญชนะต้นก็คือตัวลอ ลอบวกสระอุ อ่านว่าลออุ ลุ ลออุ ลุ อ่านสะกดคำคำสุดท้ายนะคะ อ่านว่าสุ พยัญชนะต้นก็คือตัวสอ สระอุ อ่านว่าสออุ สุ สออุ สุ เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมสระอุนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ มังคุด มังคุดนะคะ น้องๆอ่านตามนะคะ มังคุด มังคุด คำที่สองนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ ภาพเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ คือดอก กุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบ น้องอ่านตามกุหลาบ กุหลาบ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าทุเรียน ทุเรียนนะคะ ทุเรียนเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ผลของมันข้างนอก ผิวข้างนอกจะมีหนามที่แหลมคมใช่ไหมคะ แล้วข้างในก็จะเป็น สีเหลืองนะคะ ซึ่งบางคนก็ชอบทาน แต่บางคนก็ไม่ชอบทาน อีกคำหนึ่งอ่านว่าถุงย่าม ถุงย่ามนะคะ ถุงย่ามก็คือ อ่าเป็น ที่ เราใช้ใส่ของใช่ไหมคะ ที่เราเอาไว้สะพายอยู่บนบ่าของเรานะคะ เราเรียกว่าถุงย่ามนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ อ่านว่าน้ำพุ น้ำพุ น้ำพุก็คือน้ำจากที่ใต้ดินนะคะ ทำให้มันผุดพุ่งขึ้นมาเหนือพื้นดิน เราเรียกว่าน้ำพุนะคะ คำสุดท้ายก็คือคำว่าว่าวจุฬา ว่าวจุฬานะคะ ว่าวเนี่ยเขาจะเล่นนะคะ ไว้ชักเล่นลอยอยู่บนฟ้านะคะ ช่วง หลังจากที่อาจจะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวก็ได้นะคะ ของบ้านเราเนี่ยนะคะ เด็กๆก็จะนำว่าวมาเล่นกัน น้องๆนักเรียนก็ได้ฝึกอ่านสะกดคำแล้วก็คำศัพท์ที่ผสมสระอุไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆนักเรียนก็ต้องไปฝึกอ่านในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เรื่องของสระด้วยนะคะ เราเรียนมาแล้วสระอะ สระอิ สระอึนะคะ แล้ววันนี้เราเรียนเรื่องของสระอุนะคะ ไปฝึกอ่านมาด้วยนะคะ แล้วน้องๆอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกับคุณครูนุชวราใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ